ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CommanderPanzer TH กันอีกเช่นเคยนะ ถ้าพูดเร็วไปก็ขออภัยแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าเปิดตัวแบบนี้แล้วกันนะอันนี้เราก็อยู่ในเกม World of Tanks Blitz กันอีกเช่นเคยนะ ก็ เห็นตรงหน้าไหมล่ะ มันคืออะไรล่ะ หวานเจี๊ยบ อุ้ยกดผิด เอฟเฟกต์พลาดเอฟเฟกต์พลาด อะไรของคุณเนี่ยเอาว่ารถถังที่อยู่ตรงหน้าก็คือ Smasher นั่นเองนะ ก็เป็นรถถังที่เรียกได้ว่า ตอนเข้ามานี่เขาก็จะเป็นรถถังที่ฮือฮามากเลยเดียวสำหรับการที่มันอยู่ในเกมนี้ ก็แน่นอน รูปทรงของมันคุ้นเคย เหมือนคันไหนนะ เหมือนคันไหนนะ นี่ไง วู้ เห็นไหม มันคือ Smasher มันคือรถอัพจาก KV2 นั่นเองเห็นไหม นี่นะหน้าตาคล้ายๆกันเลยอ่ะ <laughs> ให้ดูเฉยๆนะมันแน่นอนว่า Smasher มันก็คือ รถที่แบบว่า KV2 ใน tier 7นั่นเองนะส่วนชาตินั้นก็เป็น ชาติผสมแล้วกันเนาะ พูดง่ายๆมันคือชาติมโนนั่นเอง มันคือแบบว่าประเทศมโนนะสำหรับรถถัง Smasher นะก็รถถังระดับ7รถถังหนักที่เป็นรถถังเขาเรียกนะ รถถังบอกว่าสีฟ้านะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันเป็นรถถังมันพิเศษกว่ารถถังธรรมดาเพราะมันไม่อยู่ในสายวิจัยแต่มันไม่ใช่รถถังพิเศษที่ไว้ฟาร์มเงินนะเหมือนพวกรถถังสีทองทองเนี่ย ก็พูดง่ายๆคืออันนี้มันเหมือนแบบอารมณ์แบบว่ารถถังที่พิเศษกว่ารถถังธรรมดาแต่ไม่ใช่รถถังฟาร์มเงินนะ อันนี้อาจจะเสียเปรียบรถถังฟาร์มเงินเนี่ยถ้าจะเอามาฟาร์มเงินนะ แต่ส่วนมากรถพวกนี้จะเป็นรถที่แบบเอาไว้รถแบบพิเศษแบบรถ ส่วนมากจะอยู่ในรถไอเนี่ยแหละรถมโนอ่ะรถชาติผสมนะ เรามาดู status กันเลยดีกว่านะ ก็ status ของ Smasher นั้นก็ ขออ้างอิงจาก status ปัจจุบันเลยนะบางทีอาจจะมีเรื่อง item นะแต่เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันนะความทนทาน 1,537 หน่วยก็ตัวถัง 120 75 70ก็ป้อมปืน 150 120 70 นะครับตามลำดับโอกาสไฟไหม้เมื่อเครื่องยนต์ถูกชน 15% ระยะมองเห็น259.5 อันนี้อาจจะดูน้อยหน่อยนะ แล้วมาดูปืนกันบ้างนะแน่นอนว่ามันเป็น KV2 เกตก็แน่นอนต้องใช้ปืน 152 มิลลิเมตรเหมือนเดิมนะแต่จะต่างกันตรงที่ว่า มันเป็นการอัปเกรดมาอยู่ระดับ 7 ปืนก็จะ damage ก็คือจะ reload เร็วขึ้นนะ 15.16 วินาทีต่อ 1 นัดนะครับผม แน่นอนความเสียหายต่อนาทีก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 2,534 นะครับ มันคือรถที่อัปเกรดมาไม่ใช่อัปเกรดแค่บอกว่า damage โดยรวมที่เพิ่มขึ้นเพราะว่า reload เร็วขึ้นนะครับ มันเจาะเกราะเพิ่มขึ้นด้วยถึงแม้ว่าลูกเจาะเกราะธรรมดาจะดูเพิ่มขึ้นไม่ค่อยเยอะนะเนี่ย140นะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูรถ KV2 นะครับนะถ้าคุณจำไม่ได้ก็ลองกดหยุดไว้นะเห็นไหม มันเป็นการอัปเกรด damage ขึ้นมา นี่เจาะเกราะ110นะครับถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะประมาณนึงนะแล้วก็กระสุนพิเศษของ KV2 นั้นก็เป็นกระสุนเจาะเกราะเหมือนกันเพิ่มเจาะมา136เองถือไม่เยอะนะ แล้วก็ damage เฉลี่ยก็จะประมาณนี้640 545 960นะเห็นไหม 7.1 นะถือว่าเล็งนานมากอันนี้คือ KV2 ที่ถูก nerf มานะ 0.543 กระจายที่100 เมตรก็ อันนี้คือมันด้วยความมันเป็นรถในสายวิจัยที่ใครก็เล่นได้ก็เลยถูก nerf ซะเยอะเลยนะก็ ค่อนข้างจะเล่นยากมากในยุคปัจจุบันนะแต่ยังเล่นได้นะ และนี่ขึ้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยแล้วกันเดี๋ยวค่อยแล้วกัน มึงมาอะไรตอนนี้อ่ะแปลว่า Smasher นะอ่ะนี่เรามาเข้านี้ก่อนอ่ะ Smasher มันก็จะได้เรื่องกระสุนที่เปลี่ยนไปด้วยนะนั่นคือกระสุนระเบิดแรงสูงต่อต้านรถถังนั่นเอง แน่นอนว่ามันพิเศษกว่าสายวิจัยตรงที่ว่าพอมันได้กระสุนนี้มาการเจาะเกราะก็เลยเพิ่มขึ้นด้วยเป็น250นั่นเอง หมายความว่าไอ้ปืน152ที่เอาไว้ตบเด็กเนี่ยมันได้เจาะเกราะเพิ่มขึ้นด้วยหมายความว่ามันก็ บอกว่า รถเด็กก็ยับอยู่นะครับ <laughs> แต่ทุกครั้งที่เป็นระดับ7เนี่ยมันมีโอกาสเจอระดับ8ได้ดังนั้นมันก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะไม่งั้นมันจะยิงยากเกินไปนะมันก็ต้องมีเพิ่มเจาะเกราะมาซึ่งจริงๆก็ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะระเบิดแรงสูงก็เจาะเพิ่มมาเป็น85นะ ความเสียหายเฉลี่ยก็เหมือนเดิมนะ640 5 4 5 9 10นะ แต่รู้สึกว่าจะต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นกระสุน AP พิเศษของ KV2 มันจะเพิ่ม damage เฉลี่ยด้วยแต่ อันนี้จะลดลงเพราะว่ามันเป็นกระสุนแบบว่า heat ไง ระยะเวลาเล็ง5วิกระสุน ที่ระยะ100เมตรคือ 0.407 มันอาจจะดูเยอะกว่าก็จริงเพราะอะไรเหรอเพราะผมไม่ได้ทำ9ช่องครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ทำ9ช่องก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะทำแค่6ช่องนะประมาณนี้นะ ก็ถือว่ายังไงก็เป็น152มิลลิเมตรอยู่ดีนะก็ยังไงก็ต้องยิงด้วยความใจเย็นนะครับ เรามาดูมุมหันปืนนะครับผมนะหันขึ้น15มุมกดลง -6 นะครับก็ถือว่าค่อนจะน้อยนะ ก็ตามภาษา KV2 ครับระดับ6เป็นยังไงระดับ7ก็ไอเรื่องนี้ก็จะไม่ได้อัปเกรดขึ้นมานะความคล่องตัวเดินหน้า35ถอยหลัง12ความเร็วเฉลี่ย26ก็ ไม่ช้าอืดแต่ก็ไม่เร็วแบบว่าถึงกับไล่ตบรถถังเบาได้ สิ่งที่ตบของมันคือเรื่องปืนครับ อ่ะเราไปดู stat เขาเลยนะ ความหนาของเกราะรถถังในแอป Armor Inspector หน่อยละกันละครับ อ่ะอันนี้คือเกราะ120ที่เขาบอกนะมันจะอยู่ตรงนี้นะซึ่งก็อย่างที่เห็นว่าเกราะแม่งไม่มีความเอียงอะไรเท่าไหร่เลยดังนั้นหนาจริงๆก็เนี่ยหนา39ถือว่าเขาจะ เป็นถ้าเทียบในระดับ7ถือว่าเป็นรถถังที่ค่อนจะ บางนะรถถังที่แบบว่า ถ้าศัตรูไม่ได้แบบว่าหลอนกาวเกินไปก็ยิงเข้าไปอย่างง่ายดายแน่นอนนะ อ่ะก็อันนี้ก็เห็นไหมตรงนี้ก็ถือว่าบางนะเนี่ยตรงนี้หนา100นะไม่ได้หนาเท่าข้างบนนะเนี่ยหนารวมกัน120นะถือว่าบางนะ ก็เราป้อมปืน150ก็จริงแต่ก็ไม่มีความลาดไม่มีความองศาเอียงเท่าไหร่นะงั้นก็ถือว่าบาง จะดีหน่อยตรงที่ว่า ตรงนี้มันมีความลาดเอียงก็อาจจะทำให้แบบว่า มีโอกาสยิงเด้งได้บ้างแล้วก็ ตรงป้อมมี space armor นะก็แล้วยิงอาจจะเด้งนะ ด้านข้างมี space armor ด้วยโอ้โหไม่ใช่ของแต่งนะครับเนี่ยไอตัวเหมือนของตกแต่งนะ space armor 10 มิล10 มิลนะ ส่วนนี้หนา120นะ ด้านข้างหนา75หลังโอเค ก็เราคงไม่พูดอะไรเยอะนะเรื่องนี้ก็ แน่นอนว่า KV2 เป็นรถถังที่ไม่ได้หนาเลย คือ KV2 ก็ไม่ได้หนาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว Smasher ก็เหมือนเป็นการอัปเกรดแค่บางส่วนนะ เรื่องเกราะนะก็เห็นไหม มันก็จะแดงอยู่แค่ประมาณนี้นะถ้าปืนกากลงหน่อยก็เป็นถ้าระดับ6เจอก็อาจจะลำบากนิดนึงเห็นไหม ถ้าระดับ6เนี่ยมันจะยิงหัวไอ้เจ้า Smasher ยากกว่าเดิมหน่อยแต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมคือตัวถังเนี่ยถ้าจะเอาแบบยิงไม่เข้าเลยก็จะเป็นรถถังกลางนะจะยิงยากประมาณนึงเลย ไม่ใช่วะขนาดวะ เนี่ยถ้าเป็นรถที่3485จะ เนี่ยตัวถังก็ยังยิงง่ายดีนี่หว่า โอเคเพราะว่าประมาณตามนั้นแล้วกันนะตัวเห็นไหมคือตรงป้อมมันจะดูหนากว่าเดิมเยอะเลย แต่นั่นแหละ ก็คือมันก็ มาแล้วแต่ว่าเราเจออะไรด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าทั่วไปจะประมาณนี้นะก็ถือว่าไม่ได้ หนาเลยมากมายเอาเป็นว่าประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดู Smasher ยิงคนอื่นเขาบ้างนะ เห็นไหม Smasher ยิงคนอื่นเนี่ย AP ก็จะยิงไอซ์ไม่ค่อยเข้าแหละถ้ากดลูกคิดก็เห็นไหมช่วยเยอะอยู่นะถ้านึกไม่ออกก็ HE แม่งเลยเนี่ย HE นี่คือสิ้นคิดสุดแล้วเวลาเจอถังขนาดที่ยิงไม่ค่อยเข้านะ เดี๋ยวเราไปดูไทเกอร์ที่แบบมัน buff มาอะไรอีกอะ ไทเกอร์นี่หลังๆนี่เขาจะเถื่อนเลยนะ เนี่ยถ้า AP โอ้โห AP นี่ยับเลยอะแต่ก่อนนี่คือแต่ก่อนถ้าเป็น ไทเกอร์ที่ยังกลางๆนะตรงนี้ก็เข้าตรงนี้ก็เข้าหมดเลยแต่หลังๆนี่คือไทเกอร์ buff มาโคตรโหดถ้าไม่กดลูกทองนี่คือแบบว่า แม่งลำบากจัดอะเนี่ยต้องกดลูกทองยิงเนี่ยซึ่งลูกทองคันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยทีเดียว เห็นไหมก็ เนี่ยคือมันลูกทองมันเหมือนรถถังระดับ7ทั่วไปเลยก็คือสามารถสู้ได้หลายคันเลยเดียว เดี๋ยวดูว่ามีคันไหนที่ไหนลองซิว่าเจอ tier สูงกว่าแล้วยิงเข้าหรือเปล่า IS-3 เนี่ย เฮ้ย IS-3 ไม่ยิงเข้าลูกฮีทแม่งโหดใช้ได้เลยนี่หว่า แต่ถ้าเรายิงไม่เข้าคือข้อดีของการใช้ปืน 152 มิลลิเมตรคือถ้าเรายิงไม่เข้าก็คือเอา spam HE ยิงก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างจะ เยอะประมาณนึงเลยก็ถือว่าเป็นการแบบว่าตัดอะไรนะตัดแข้งตัดขาศัตรูเนี่ยยิงใส่ปืนแม่งเลยให้ปืนพังอะไรอย่างนี้ ก็จะได้เหมือนกันเพราะว่าด้วยความเป็นปืน 152 มิลลิเมตรมันจะทำอะไรอย่างนี้ได้ไง แต่ข้อเสียคือปืนมันจะไม่แม่นอ่ะเดี๋ยวเราไปดู replay กันสักหน่อยแล้วกันสำหรับ KV2 บ้าน่ะไม่ใช่ คือ Smasher ผิดอีกแล้ว แม่งก็คล้ายๆกันอะ ซึ่งผมก็ถ้าที่ผมเล่นนะผมชอบมากเลยว่ะรถแม่ง คือมันติดขัดน้อยลงจาก KV2 เยอะแต่อาจจะเพราะด้วยความ KV2 มันโดน nerf ไปเยอะด้วยแหละ KV2 สมัยแรกๆมันเถื่อนมากไงแต่ว่าด้วยความรถสายวิจัยนะครับมันก็เลยต้องถูก nerf นะไม่งั้นมันจะชิบหายเกินไปนะซึ่งก็ถูก nerf มาเล่นยากชิบหายเลยตอนนี้ แต่ Smasher มันคือแบบว่า มันคือรถถังที่แบบ ของคนชอบ KV2 อ่ะแล้วแบบเล่น KV2 ไม่จุใจอ่ะเพราะมันโดน nerf อ่ะ Smasher คือทางออกครับผม เดี๋ยวจะให้ดู replay เราพูดกันเยอะแล้ว replay ก็ยัง ก็อะไรก็จะให้ดูเป็นเรื่องของการเล่นแล้วก็ให้เห็นว่า เวลาเล่นจริงๆมันเป็นยังไงนะ อ๋อหาไม่เจออยู่นี่นี่ <laughs> มีอยู่นี่แม่กูก็ตกใจ ยังเหงื่อออกหรือว่าไม่มีวะอ๋อมี ผมก็ว่าอยู่ผมจะมาพูดยังไง เราก็มี replay ดีกว่าทำไมฮะหรือว่ามันไม่มีวะถ้าไม่มีนี่เหงื่อตกเลยอ่ะดีนะว่ามี แหมเสี่ยวเลยเมื่อกี้ ก็ไม่มี หลังจากคลิปหลังๆคลิปที่ผ่านไปนี้ครับอันนี้ก็จะมีเพลงประกอบเลยนะ ก็ อาจจะไม่ติดลิขสิทธิ์มั้งคงไม่ติดแหละแต่ว่าเพราะว่าถ้าดูมันเป็นเพลงของ Hoyoverse นะครับค่าย Hoyoverse ก็จะไม่มีลิขสิทธิ์เอามาใช้ได้อิสระนะ ก็เผื่อผมรู้สึกว่าบางคลิปถ้าผมไม่พูดอย่างเงี้ยมันจะมีส่วนที่แบบว่า มันจะเงียบไปหน่อยนะก็เลยให้มีเพลงประกอบนะ ให้มันไหลไปเรื่อยๆนะเวลาพูด เห็นไหมก็เนี่ย reload 15.2 วินะในการใช้งานจริงและความตัวก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะถือว่าเขาจะไวเลยทีเดียว อันนี้ผมก็โหลดเป็น HE เพราะว่าผมจะไปยิงไอ้รถพวกนี้มันดูไม่น่าหนาวอะไร เอาไว้ยิงฉาบฉวยอ่ะเพราะผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ยิง damage เต็มๆอะไร อันนี้ผมโดนยิงนะผมก็เอา HE spam เนี่ยอันนี้คือ damage ที่โดนตีนะครับแล้วมันเลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ซึ่งจริงๆถ้าผมใช้ AP ยิงอ่ะมันจะแรงแบบขี้แตกเลยแต่ก็ นั่นแหละนะ ตอนนั้นก็ไม่ได้กะว่าจะยิงไอ้คันนี้นะแต่พอดีเขายิงสวนมาผมก็เลยยิงสวนแม่งเลยไม่มีเวลาคิดมาเปลี่ยนกระสุนนะ เห็นไหมโหลดแป๊บเดียวเสร็จเลยเห็นไหมมันจะไม่ดูขัดใจเหมือน KV2 ใช่ไหมเพราะว่ามัน KV2 มัน T6 ไงถ้ามัน reload 15 วิมันก็คงโบเคนนะครับ อันนี้ก็โหมดธรรมดานะผมคงไม่เอาได้จะเอา replay โหมด ไอโหมดอะไรนะที่มันเป็นโหมดแบบ โหมดแบบบันเทิงมาเล่นแต่ว่าผมว่ามันจะดูแบบว่า <laughs> มันจะดูขี้โม้เกินไปนะผมรู้สึกว่าเอาแบบธรรมดานี่แหละแค่นี้ก็ขี้โม้แล้วเห็นไหมดูนะปัง อันนี้คือถ้า HE ตายเลยนะแต่ว่า ด้วยความที่ผมยังไม่อยากเอาชัวร์ก็เลยยิงด้วย AP ซึ่งมันก็อย่างที่เห็นว่าแรงมาก แรงจริงๆนะครับบอกเลยเนี่ยโหลดแป๊บๆเสร็จแล้ว นี่ ก็คือแบบว่ายิงดิ้นหมดทุกคันนะผมบอกเลย damage เนี่ยแบบ เนี่ยดู มันสะใจมากเลยอะครับใครบอกว่าชอบ KV2 เลยคันนี้ผมบอกเลยว่าแม่งคือรถถังอัปเกรดอย่างแท้จริงนะครับ ว่าคุณจะชอบมันอย่างมากแน่นอนเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยอะจุดอ่อนของมันก็คือเรื่องมุมกดเห็นไหมมุมกดมัน-6นะแล้วรถมันทรงสูงด้วยมันก็จะหนักไปใหญ่เลย คือแบบว่ามันถ้ามันจะยิงใครคือมันต้องแบบโผล่ไปเกือบทั้งตัวเพื่อจะยิงหรือไม่ก็ต้องเล่นเนินที่เตี้ยกว่านี้นี่ตายเลยเห็นไหมคือแบบ ด้วยความปืน152ครับมันยิงแล้วสะใจมากเลยครับ หรือมันแรงอ่ะมันแบบครึ่งหลอดมึงตายหมดแหละ แต่ถ้าเนินเงี้ยเล่นได้อยู่นี่ก็รอ reload เสร็จปัง ตาย แรงเห็นไหมดูดิแป๊บๆ2007แล้วปืนแม่ง damage ขี้โม้มาก ปืน150 มิลลิเมตรนี่คือใครเจอก็หวั่นนะครับมันโคตรแรงอันนี้ก็คือไม่ต้องหวังเด้งเท่าไหร่ถ้าศัตรูแม่งไม่ได้หลอดกาวอะไรก็คือเราแม่ง ยังไงก็เข้า อันนี้ก็หลอกเขานิดนึงหลอกนี่ เต็มเต็ม อันนี้ก็จะเกมเร็วหน่อยแหละแต่จะให้คือการเล่น KV2 มันก็แบบ KV2 อะไรแล้ว มันคือ Smasher รถอัปเกรด เนี่ยรถ Smasher มันจะแบบนี้แหละมันก็รถด่านๆนี่แหละแบบว่า KV2 เล่นยังไง Smasher ก็เล่นอย่างนั้นเล่นบูก็ได้นะแต่ก็ต้องแบบ เล่นแบบระวังนิดนึงเราอาจจะแบบว่าไม่ใช่คนดูดตีนคนแรกอ่ะเพราะว่ารถอย่างที่เห็นว่ามันยิงเข้าง่ายมากเลยรถมันไม่ได้หนาอะไรมากนะถ้าศัตรูไม่ใช่ปืนสต็อกหรือว่าแบบไม่ได้ยิงแบบว่ายิงกับแบบโผล่ยิงแล้วไม่ได้เล็งอะไรเงี้ยมันก็โอกาสเด้งน้อยเลยทีเดียวนะแต่ว่าเห็นว่า damage เยอะมากเลยยิงไม่กี่นัดอ่ะบอกเลยว่า คือถ้ามันเป็นรถถังพิเศษแต่ว่ากรอบทองนะผมบอกเลยแม่งฟาร์มเงินโคตรดีโคตรดีเลยอ่ะเพราะปืน damage อย่างเงี้ยแล้วรถถังทองนะผมก็เลยฟาร์มเงินดีมากอันนี้อาจจะดูขี้โม้หน่อยเพราะผมรู้สึกว่ามันคูณ2ป่ะผมจำไม่ผิดอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ผมอันนี้น่าจะมีบัญชีพิเศษนะถ้าที่ แล้วก็ ผมจำไม่ได้ว่ะมันมีคูณ2หรือเปล่าแต่ว่า เลขนี่ขี้โม้เหมือนกันใช้ได้นี่ เฮ้ยกดผิด กูก็กดผิดอีกอันนึงแหละ แปลว่าก็คนดูอย่าเพิ่งรำคาญเนาะเราจะไม่กดผิดกันบ่อยๆนะ นี่ก็เห็นไหมว่าก็แม้จะไม่ใช่ถังพิเศษก็ยังฟาร์มเงินได้ดีนะก็ถ้าเรายิงได้เยอะๆแบบไม่ว่าวนะ แล้วก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้า Smasher นะ ผมคงรีวิวอะไรกับมันได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า มันก็ ให้พูดถึงจุดดีจุดเสียอย่างแรกเลย มันเป็นรถถังอัปเกรดจาก KV2 มาก็จริงแต่มันไม่ได้อัปเกรดเรื่องเกราะมาครับเท่าไหร่คือมันอัปเกรดมาบ้างแต่ โดยรวมแล้วมันก็เป็นรถถังที่ ถ้าในความเป็นรถถังหนักมันเป็นรถถังหนักที่ค่อนจะบางนะ แบบว่า แบบว่าบางในระดับเดียวกันและบางในระดับที่สูงกว่าและระดับที่สูงกว่านี่คือแบบว่าหวานเจี๊ยบเลยแบบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ่ะแบบเจอ Smasher อ่ะ reload อยู่ใช่ไหมยิง เข้าแบบง่ายๆเลยอ่ะ แต่ถ้าโดนยิงคืนก็เจ็บเหมือนกันอะไรอย่างงี้แบบอารมณ์จะประมาณนั้นอ่ะเพราะ Smasher มันก็แบบว่ามีลูกทองยิงเพิ่มเจาะกล่องไงก็ ยิงแรงอ่ะ เอาไว้เล่นได้ทั้งโหมดธรรมดาแล้วก็โหมดกิจกรรมทั้งหลายที่แบบว่ามีพวก buff เสริมพลังอะไรอย่างเงี้ยไอ้ Smasher มันจะเป็นรถตบเด็กที่เกรียนมากเลยทีเดียวก็ รถถังที่แบบว่า และด้วยความที่มันเป็นรถถังสีฟ้ามันดีอย่างนึงคือมันสามารถขายเป็นทองได้นะไอ้ตลกและไม่ขายไม่ขาย <laughs> อันนี้พูดไปเฉยๆนะเผื่อใครอยากขายก็เห็นราคานะ 2,500 ทองนะประมาณนี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่ารถถังพิเศษเนี่ยมันไม่ดีอย่างนี้เห็นไหมรถถังพิเศษมันขายไม่ได้มันขายเป็นทองไม่ได้แต่รถก่อฟ้าเนี่ยมันขายได้ เนี่ยรถถังก่อฟ้าแหละมันขายเป็นทองได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Smasher นะผมคงพูดคงไม่มีแบบว่าแกจะแนะนำอะไรเยอะเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ Smasher มันก็เป็นรถแบบนี้มันไม่ได้แบบว่า คือแบบเล่นมันก็เจอหน้ามันก็ยิงแค่นั้นเองยิงไม่เข้าก็กด HE ครับตามนั้นคือแบบว่า HE ก็ยังแรงเลยถ้าแบบรถถังไม่ได้ก่อหนาไปก็แบบเจ็บอ่ะผมบอกเลยนะคือการเล่นมันก็จะประมาณนี้แหละเจอหน้ายิงเจอหน้ายิง reload แต่มันจะเล่นลื่นไหลกว่า KV2 เพราะว่า KV2 มันโดน nerf มาไงมันเลยแบบว่า โหจะยิงที20วิเอาอ้วกเลยอ่ะ แต่นี่คือบอกว่ามัน15วิมันก็ไม่แย่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำเรื่องยุทธปัจจัยกันนิดนึงแล้วกันนะ ก็ยุทธปัจจัยผมก็เซตเดิมเลยประมาณนี้ ยุทธภัณฑ์ผมก็ใส่ตามนี้ครับผมเพื่อใครจะอยากใส่ตามนะ ส่วนกระสุน นี่ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นแบบไหนผมเลยใส่เป็น12 12 12ไปก่อน ซึ่งจริงๆกระสุนก็จะเยอะนะสำหรับ Smasher ก็เหมือนมันก็เพิ่มช่องกระสุนมาเหมือนกันตามระดับนะก็คือระดับ7มันก็ควรจะช่องกระสุนเยอะขึ้นนะ ผมก็ใส่ประมาณนี้แล้วกันคิดไม่ออกก็ใส่12 12 12ไปเพราะว่าเล่นเกมจริงอาจจะไม่ได้ใช้ครบทุกนัดหรอก อุปกรณ์ผมใส่6ช่องก็เป็น reload เร็วขึ้นใส่เพิ่มเจาะก็ไม่แย่นะว่าช่วยได้เยอะประมาณนึง อันนี้ใส่เล็งเร็วหรืออะไรก็ได้นะแต่เล็งเร็วก็ดีเพราะว่าปืนมันต้องใช้เวลาเล็ง อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ผมใส่การตีนะครับใส่เพิ่มเลือดนะเพราะผมว่าเกาะมันไม่ช่วยอะไรเลย <laughs> เกาะมันบาง อันนี้ก็ใส่ระยะมองแล้วก็ใส่เป็นความเร็วการเคลื่อนที่ ถ้าใครมีงบลงถึง9ช่องแบบมีเงินนะก็ใส่อันนี้ได้ ผมบอกเลยว่าทุกช่องมีประโยชน์กับ KV2 เอ้ย KV2 อีกแล้วไม่ได้มุกกูพูดจริงๆ Smasher นะ Smasher เนี่ยไหมใส่ได้หมดเลยนะคือผมมองว่าดีทุกอันนะคือใส่ได้สำหรับช่อง3นี่คือแบบดีหมดนะ ประมาณนี้สำหรับเจ้า Smasher นะครับผมนะก็ใครชอบ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ บอกว่าสามารถพูดคุยกันทางแชทได้นะผมนะผมอาจจะไม่ได้ตอบทุกแชทนะหลังๆจะพยายามตอบนะแต่ก็ผมเห็นหมดนะก็ ใครจะให้กำลังใจจะติเตียนอะไรก็พูดได้นะหรือไม่ก็จะพูดคุยเกี่ยวกับรถถังคันอื่นก็ได้เหมือนกันนะ ช่วงนี้เกมมันอาจจะ เงียบๆหน่อยเนาะใช่ไหมเกม World of Tanks เนี่ยมันอยู่มาตั้งหลายปีแล้ว8 ปีแล้วใช่ไหม8 หรือ 9 ปีไม่รู้อะผมไม่รู้อะแต่ก็ อาจจะ มีช่วงที่ห่างหายกับมันมาบ้างแต่ผมก็กลับมาแล้วกลับมาอยู่เรื่อยๆนะ ก็ ผมก็จะรีวิวรถถังเท่าที่มีแล้วกันเนาะ ส่วนรถถังคันไหนที่ไม่มีผมก็คงต้อง <laughs> ก็รีวิวไม่ได้ไงเวียเลย ก็หลังจากนี้ก็คงแบบว่า ก็คงจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะก็จะพยายามกลับมาแล้วก็ทำเรื่อยๆจะพยายามค่อยๆทำให้มันแบบว่ามันดูแบบว่าอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ให้คลิปมันมีสาระหน่อยมั้งสาระหรือเปล่าวะน่าจะสาระแหละ ประมาณนี้แล้วกันส่วนคลิปหน้าจะเป็นคันไหนว่าจะเล็งเป็นแมทเน็ตนะแต่แมทเน็ตเนี่ยอาจจะต้อง disclaimer ไว้ว่า ผม <laughs> ของไม่ครบครับ ว่าจะรีวิวได้พอเท่าที่มีในปัจจุบันนะ แต่ว่าส่วน status เต็มนี่ก็ อาจจะต้องรอมี ID ผู้มีบารมีอยากจะติดต่อมาแบบว่า มาให้ผมลองเล่นดูก็ได้นะอะไรอย่างนี้แต่ก็ประมาณนี้แล้วกันเจอคลิปหน้าครับผมนะวันนี้ก็ขอลาเพียงนี้ครับผมนะก็ขอบคุณที่มารับชมกันนะวันนี้ก็ขอไปแล้วเดี๋ยวมันคลิปมันจะนานไป จิมก็นานแล้วเกือบ20 นาทีแล้วไปเถอะ <laughs> บ๊ายบายครับผม